เล่าจากงาดเย้ยไปสั่งให้นางงกตีนางเหยียดเหม็นที่ไม้ ขึ้นมาเร็ว ไปก็ไป ไปแล้ว โอ้โหย ปืนแอมจะกิดอย่าพลิดแล้ว อย่าลืมสัญญาครบชั่วโมงมึงต้องใจที่อย่าหัน ครบชั่วโมงมึงใจอย่าหันนะกูใจแม่นขึ้นมา นั่งให้จับจับเร็ว อย่าให้หล่อมานี่ ซุยแม่มก็ว่าก้องกู แม่มจัดเก้าลำแขนไปโอ้ โอ้รอกลำไปโอ้รอกอยู่
เอองั้นมาบอกบุษบา น้าน้องนายอดจะจิต แล้วงั้นมาบอกบุษบาน้องนายอดจะจิต ว่าควนชีวิตของพี่ ตอนนี้ตามที่มา ว่าจะพานารีน้องนาไปวังไพร ชวนทุดใจนอนน้อง บัดนี้ตัดช่องไพรเยอะเยอะทีหนึ่งตัดว่าถึง ตอนนี้ถึงพาเร
เออนี่บุษบา เปครับตอนนี้ถึงนครไซบุรีแล้ว
ตอนนี้ถึงนครไซบุรีแล้ว
ใช่ร้อยแป๊บเดียวเยอะนะ ถึงนครไซบุรีแล้ว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลึกไม่ต้องไล่ลุงนั่งทำเพื่อเยอะที่นึ่งตึงกว่าเนียง ไปตั้งเปรตอยู่นู่น ขาตาเยอะร้อยไตขาตาเยอะนี่ ต้องจู้ไม่ปักเรียกหารถ หันเออ เยอะนี่ไปไหนหันเออได้ดีเล่นเล่นนั่งแต่ว่าคนเมาแต่กวนเยอะลงนั่งไปไหวพระอื่นเนี่ย คนเมากูเยอะจะเปรตอยู่กลางโรง หันเออดีเล่นป่ายกลางกลองพอนายมากกูเยอะไปไหวตากลองออกเนี่ย นายจะร้านกลองเปรต แต่ถ้าเยอะติดนายไปกันมัดง่ายกันเลย <laughs> ข้าตาเยอะนายเรียนนี่ตายโอ้ข้าตาเยอะนี่ นี่ไปตรงกลางไม่ต้องแต่กามเรือปลีดเยอะเดี๋ยวไปหนังปี้อยู่หนู อันนี้ นายเดียวนะ ไม่ต้องจะหนังเป้ปรีดเดียวมาเป้นั่งเดียวอ๋อนั่งเดียวอยู่วัดจุงกล้ากี่เป้มามาเป้ขนาดใหญ่กล้วยต้นกล้วยต่ำจำต้นไปมันหันเออนายดูตายว่างตึงมาว่าเจ้าแต่งพลเล่น้อยไปพักลบมานี่หันเออนายดูโบนั่งเราเกิดแลนั่งว่างจำเดือนนะพวกเขาเปิดว่าถ้ามาดกำจังหวัดใดไอ้นั่งเกียร์เราไม่ได้ก็ป่าพวกยิ่งเตียวเลยน้อยจนออกควายหน้ามุกเม็ดฮันเออปากปลิ้นมันก็ตับเห็นไหมเห็นดูเห็นดูพวกนั่งเราจัดเจนไป
และที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือบ้านพักของพี่หนุ่ยพี่เท่งอันนี้กับบ้านพักผมเราก็ทิ้งไว้พักเวลาเมียแม่เข้าบ้านบอกเขาชัดบุตรบาเราพี่ตรงนี้
แล้วผมจะไปไหนอ่ะ
จะไปทูลให้เสด็จพ่อเด็จแม่ทรงรับทราบและจะจัดกระบวนขันหมากหรืออาจจัดกระบวนวดวอพระที่นั่งมารับบุษบาที่นี่
มาที่นี่
บุษบาเราพี่ตรงนี้
พระองค์อย่าไปนาน
พี่ไปไม่นานเดี๋ยวพี่มา
เพคะนี่คือบ้านพักของพี่หนูนุ้ย
งั้นน้องบุษบาอยู่นี่ก่อนว่างกว่าใจมา
จ้ะพี่พี่เท่งแผลไงดีหรือยัง
ข้าวแม่แล้วครับเห็ดแม่มเล่นในปริศ